เรียนท่านคณะกรรมการการประเมินข้อตกลงในการพัฒนางาน ดิฉัน นางสาวณกฤตา ทีปลา ตำแหน่งผู้บริหารสถานศึกษา วิทยาฐานะชำนาญการพิเศษ โรงเรียนบ้านผู้บ่องป่าขี สังกัดสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาสุพรรณบุรีเขตสาม ประเด็นท้าทาย เรื่องการพัฒนาการนิเทศการจัดการเรียนรู้ โดยใช้ทีมวินโมเดล เพื่อให้ครูสามารถจัดการเรียนรู้โดยใช้กระบวนการ Active Learning วิธีการดำเนินการให้บรรลุผล ดำเนินการพัฒนาการนิเทศการจัดการเรียนรู้ โดยใช้ทีมวินโมเดล เพื่อให้ครูสามารถจัดการเรียนรู้ โดยใช้กระบวนการ Active Learning ดำเนินการนิเทศการจัดการเรียนรู้ของครู ภาคเรียนละ สี่ ครั้ง สอง ครูมีแผนการจัดการเรียนรู้ Active Learning สาม หลักการพัฒนาตามวงจรคุณภาพ พี ดี ซี เอ ซึ่งในขั้นตอนนี้จะนำรูปแบบทีมวินโมเดลมาใช้ในการดำเนินงาน ผลลัพธ์การพัฒนาที่คาดหวัง เชิงปริมาณ หนึ่ง ครูร้อยละร้อยได้รับการนิเทศการจัดการเรียนรู้จากผู้อำนวยการสถานศึกษา โดยครูใช้กระบวนการจัดการเรียนรู้ Active Learning สอง ครูร้อยละร้อยมีแผนการจัดการเรียนรู้ Active Learning สาม นักเรียนร้อยละแปดสิบมีความพึงพอใจในการจัดการเรียนรู้ของครู เชิงคุณภาพ ครูและบุคลากรทางการศึกษาทำงานแบบมีส่วนร่วม โดยพัฒนาการจัดการเรียนรู้ เพื่อพัฒนาผู้เรียน โดยใช้กระบวนการจัดการเรียนรู้ Active Learning ผลงานและรางวัลที่ประสบความสำเร็จ หนึ่ง โรงเรียนบ้านผู้บ่องป่าขี ได้รับรางวัลสถานศึกษาต้นแบบ กิจกรรมดูงานสัญจร โรงเรียนดีสุพรรณบุรี สาม ประจำปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบแปด สอง รางวัลเพชรการอ่าน ร้อยเปอร์เซ็นต์ อ่านคล่อง สาม ปีซ้อน ระดับชั้นประถมศึกษาปีที่สอง สาม รางวัลผลการทดสอบระดับชาติขั้นพื้นฐาน โอเน็ต ของนักเรียนชั้นประถมศึกษาปีที่หก ปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด สูงกว่าระดับประเทศ ทั้ง สี่ รายวิชา สี่ รางวัลการประเมินคุณภาพผู้เรียน เอ็น ที ของนักเรียนชั้นประถมศึกษาปีที่สาม ปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด มีค่าเฉลี่ยสูงกว่าระดับประเทศทั้งสองด้าน ห้า รางวัลรองชนะเลิศอันดับสอง การประกวดโครงงานอาชีพ การมีรายได้ระหว่างเรียน จบแล้วมีงานทำ หก รางวัลระดับดีเยี่ยม การป้องกันและแก้ไขปัญหาบุหรี่ไฟฟ้าในสถานศึกษา ระดับเขตพื้นที่การศึกษา เจ็ด รางวัลรองชนะเลิศอันดับสอง การประกวดโรงเรียนต้นแบบ Best Practice ในการจัดการศึกษาทางไกลผ่านดาวเทียม ดี แอล ที วี แปด รางวัลเหรียญเงิน การประกวด Best Practice ในการจัดการเรียนรู้ การสอนพหุปัญญาของสถานศึกษา ด้านการเคลื่อนไหวและกล้ามเนื้อ เก้า รางวัลชมเชยระดับดี ครูต้นแบบส่งเสริมการอ่าน ประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบแปด สิบ รางวัลวิธีปฏิบัติที่เป็นเลิศ Best Practice ระดับคุณภาพชมเชย เรื่องการพัฒนาทักษะพื้นฐานภาษาไทย ของเด็กปฐมวัย โดยใช้กิจกรรมเกมการศึกษา ประจำปีงบประมาณ สองพันห้าร้อยหกสิบแปด สิบเอ็ด รางวัลโรงเรียนต้นแบบ สุขาดีมีความสุข ประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบแปด สิบสอง ได้รับตราพระราชทานบ้านนักวิทยาศาสตร์น้อย แห่งประเทศไทย ปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ระดับประถมศึกษา
ขอขอบคุณท่านคณะกรรมการการประเมินข้อตกลงในการพัฒนางานทุกท่านค่ะ